สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam536 ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน International Airsoft Show 2026 ที่จัดขึ้นที่ห้างมาบุญครองกรุงเทพครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงานเนี่ยจะมีปืน Airsoft กันรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง มี ของเจ๋งๆอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับ ปกติเรามาดูปืน BB Gun ตามงานพวกนี้เขาจะไม่ให้จับไม่ให้สัมผัสเลย แต่อันนี้คือเล่นได้เต็มที่เลยนะครับ จะเอามาแบบจับเล่นดึงสไลด์ลั่นไกอันนี้ได้หมดเลยนะครับนี่เริ่มต้นตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวปืนของ Army นะครับ ก็เรียกได้ว่ามากันหลากหลายรุ่นเลยมีให้คุณผู้ชมได้ลองจับลองสัมผัสกันนะครับเนี่ยมีหมดเลยนะครับ นี่ปืนแบบ CO2 ก็มีนะครับ เป็น Glock 18 งาน KWC นะครับ ตัวนี้ก็สวยนะ ที่บูธของ Rookie ถ้าเป็นฝั่งปืนสั้นเนี่ย อันนี้คือลองเล่นดูได้เลย อันนี้จะเป็น Glock 34 ของ AW Custom นะครับ ก็เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ของ Silent Arm นะครับ ก็ลองขึ้นลำเล่นดูได้เลย เสียงนี้ขึ้นได้ว่าโอ้โห เสียงสไลด์เขาค่อนข้างดีครับ ลองลั่นไกดู ไกคมใช้ได้นะครับ ตัวนี้งานเป็นโลหะหมดเลยนะครับโอ้โหงานดีอยู่นะ ราคาตัวโชว์ 4,000 นะครับ งานโปรในงานของใหม่ 4,500 ถือว่าโอเคนะครับ ศูนย์เป็น fiber optic แต่อันนี้ fiber optic บินไปแล้ว <laughs> นะถือว่างานสวยนะ ตัวนี้งานสวย หรือจะเป็นคนที่ชอบแบบ Staccato ไหมนี่ตัวนี้ปืนจริงแพงจัดนะครับ BB Gun ไม่แพงกระบอก 4,400 นะครับ ตัวนี้เป็น Staccato XC 2011 นะครับ งานเป็นงานของ Army ครับ แต่ผมบอกเลยว่า feel งานของ Army ถ้าเป็นตระกูลปืน Hi Capa ถือว่าทำมาค่อนข้างดีลองฟังเสียงดู เนี่ยดูไกก็ถือว่าเดินดีนะครับ แล้ว grip เนี่ยผมว่าทำมาดีเลย มีปลอกแม็กให้ด้วยนะครับส่วนเล็งเป็น fiber optic แบบนี้มี comp มาให้นะครับ งานเป็นโลหะทั้งตัว ถือว่างานดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ถ้าเอาไป ผมว่าสะสมก็โอเคนะ ตัวนี้สะสมก็โอเค หรือจะเอาไปเล่นก็ดีนะ ตัวนี้สวยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวริมแคทตัวนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็น Hi Capa เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะแบบซิ่งนิดนึงนะครับ ดูดีอยู่นะตัวนี้ หรือจะเป็นสายคลาสสิกนะครับ ตัวนี้เลย Bell M1911 ตัวนี้เราแบบขึ้นชื่อมากๆ เพราะว่ามันเป็น BB Gun อัดแก๊สที่ผมว่าราคาน่าจะถูกอันดับต้นๆเลย เพราะตัวนี้ราคาในงาน 2,099 บาทนะครับ ของใหม่เนี่ยราคานี้เลยนะครับ ตัวโชว์ก็ 1,900เท่านั้นเองถือว่าดีนะครับ งานเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ แล้วก็ดูปืนมันคลาสสิกมากคุณผู้ชมเนี่ยด้วยความเป็น M1911 นะครับ ทรงแบบคลาสสิกแต่ตัวนี้เนี่ยการพิมพ์ลายเขาจะเป็นการยิงเลเซอร์แบบง่ายๆมานะครับงานนี้ ก็คลาสสิกดีนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นงานทั้งของ ENC Double Bell แล้วก็ WE ผสมผสมกันไปนะครับ แน่นอนหลายๆคนเนี่ยจะชอบงาน WE นะครับ เพราะว่าเอาจริงนะงาน WE เนี่ยถือว่าค่อนข้างดี นี่มีตัว Glock 17 Gen 5เดี๋ยว Gen 6 ไม่รู้มากี่โมงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ BB Gun เล่นง่ายนะครับ ปืนจริงมันซื้อยากเหลือเกิน ถ้างาน WE เนี่ยมันจะได้ marking มาประมาณนี้นะครับ เป็น ring เลเซอร์ง่ายๆแบบนี้มา แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่ MOS เนาะ แล้วก็ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะจะเป็นตัวของ Glock 18 Gen 3 นี่ Glock 18 เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นปืน Glock ที่เอาไปยิง auto ได้เนี่ยมันสามารถปรับโหมดยิง semi แล้วก็ auto ได้ครับแต่ก็ไม่เคยลองเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับใครเคยลองก็ดูหน่อยมารีวิวได้นะครับ ราคาในงาน 3,500 ถือว่าในงานเนี่ยลดราคาปืนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มาลองจับลองดึงสไลด์ได้เฉพาะบูธฝั่งปืนสั้นนะในส่วนของปืนพรีเมียมเนี่ยก็มีให้ลองจับลองสัมผัสด้วยนะครับนี่ Tokyo Marui Desert Eagle ตัว 10 นิ้วนะครับโอ้โหลำกล้องยาวเฟื้อยเลยนะตัวที่ผมปล่อยรีวิวเร็วๆนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ฮะ Desert Eagle ตัวนี้เลยนะครับของ Tokyo Marui ตัวนี้แหละนะครับจะเป็นลำปกตินะครับตัวนี้บอกเลยยิงโคตรดีนะครับราคาในงาน 5,000 ถ้วนลดมาเยอะมากเลยนะลดมาเยอะมาก ซึ่งถ้าเป็นตัวแบบ long barrel เนี่ยดูผู้ชมดูความยาวโอ้เป็นไง ยาวเฟื้อยเลยนะแล้วก็ในงานเนี่ยคุณสามารถ มาลองจับลองขึ้นลำลั่นไกทิ้งได้เลยนะครับในบูธของ Rookie เนี่ยเรียกได้ว่าป่ามากนะในส่วนของฝั่งปืนสั้นเนี่ยให้ลองจับลองสัมผัสขึ้นลำได้เพราะปกติเนี่ย ปืนสั้นเนี่ยเขาจะไม่ให้ลองขึ้นลำกัน ที่นี่ได้นี่ Glock 19 Gen 4มานะครับจะเป็น Gen 4 นะ Gen 5 ยังไม่มาที่เป็นตัวใหม่นะครับเดี๋ยวจะเป็น Glock 17 ก็จะเป็น Gen 4 เช่นกันนะครับที่ล่าสุดผมปล่อยไปจะเป็น 17 Gen 5 MOS ของ Marui เนี่ยแหละครับ Gen 4 ก็จะเป็นมีร่องนิ้วอยู่นะครับ Gen 5 จะไม่มีแล้วก็เป็น MOS ก็จะมี เพจติด dot มาให้นะครับเดี๋ยวจะเป็น HK USP อันนี้ก็มีนะครับเป็น USP Compact นะก็จะเล็กๆหน่อยฝั่งนี้ใครรัก John Wick นะครับนี่เลยฮะ John Wick 4 TTI Pit Viper ตัวนี้ก็มีผมก็มีนะครับยังไม่ได้เอามารีวิวนะตัวนี้บอกเลยยิงมันเอาเรื่องแล้วก็นี่เขามีตัวของเกลียวลำกล้องมาให้ด้วยติด tracer ได้เลยนะครับคลิปเนี่ยเรียกได้ว่าสะจัดๆนะตัวนี้ บอกเลยตัวนี้ยิงดีนะครับแล้วก็นี่ตัวนี้ผมแอบสนใจนะ Staccato แต่มันติด comp นะสิมันลง IPSC ไม่ได้นะครับ มันต้องตัวนี้ได้แต่ไม่แน่ใจมันยาวไปไหม Staccato XL ไซส์นี่เรียกว่า ยาวอยู่นะแต่มันอาจจะลง IP ไม่ได้นะผมว่ายาวไปนิดนึง แต่ปืนของ Army เนี่ยผมบอกเลยว่ายิงดีนะครับแล้วก็อะไรต่างๆใช้กับ Tokyo Marui ได้เลยนะครับหรือจะเป็นนี่ John Wick ภาค 3 ตัวนี้ก็มีนะครับ ปืนตัวภาค 3 เนี่ยจะเป็น Combat Master นะครับแล้วก็มันจะเป็นตัวของคลิปเป็นเกล็ดปลาแบบนี้นะครับมันจะไม่เหมือนตัวภาค 4 Pit Viper นะตัวกัน งานทรงงานสีถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับบู Rookie นี่คือมีของให้ดูเยอะมากๆในส่วนปืนสั้นจับได้สัมผัสได้ผมว่าแบบนี้ดีนะแบบนี้ดีของแต่งก็ครบนะไฟชงไฟฉาย red dot เก็บเสียง tracer กล้องเนี่ยมีครบเลยในส่วนปืนยาวนะฝั่งบูธ Rookie นี่ มาทั้งปืนไฟฟ้าปืนอัดแก๊สปืนชักยิงมาครบเลยแล้วก็ตัวนี้นี่ผมว่าโคตรสวยเลย MK13 Mod 7อุ้ย Mod 7 เลยเหรอ กระบอกใหญ่มากนะตอนนี้กระบอกแบบใหญ่ใหญ่นะเป็นปืน Sniper Rifle นะครับราคาในงาน 17,000 นะ สำหรับสายชักยิงนะครับหรือถ้าเกิดชอบแบบสหายโซเวียตเนี่ย SVD Dragunov นะครับราคาเบาๆ 4,900 เป็นระบบชักยิงนะตัวนี้ชักยิงนะครับ body โลหะทั้งหมดนะตัวนี้ราคาในงานผมว่าราคาดีอยู่นะตัวนี้โอ้ยาวมาก <laughs> ยาวกว่า PSG ที่ผมมีอีกนะนี่ให้ดูความยาวโอ้ยาวจริงๆนะแล้วเกิดบอกว่าอุ้ย 4,900 5,000 ชักยิงปวดแขนนะครับมานี่เลยนี่ SVD ไฟฟ้าเพิ่ม1,000 เดียวนะครับแต่จะเป็นงานไซม่านะครับตัวนี้ก็ ยาวสะใจเท่ากันนะคือต้องบอกเลยว่าตัวของ Dragunov เนี่ยถ้าเทียบกับ PSG 1 ที่บ้านผมว่ายาวพอกันนะครับเนี่ย มันยาวพอกันเลยนะครับแล้วตัวนี้ได้เป็นระบบไฟฟ้ามันก็เล่นง่ายหน่อยนะไปหา scope PSO1 เนี่ยก็ถือว่าตรงรุ่นสำหรับสหายโซเวียตนะน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากถือว่าเบาแล้วก็ body เป็นโลหะประกับเป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นพลาสติกนะ แต่งานถือว่าเอ้ยงานดีใช้ได้เลยนะราคาก็ไม่ได้แรงมากแต่ความแม่นเป็นยังไงไม่รู้นอกจากปืนตระกูล AR M4 นะมีปืนลูกซองด้วยคุณผู้ชมแต่ถ้าสังเกตดูส่วนใหญ่จะเป็นปืนทรง AR นะแล้วก็นี่เนี่ยจะเป็น SMG ที่เป็นแบบ เป็น AR9 ก็คือเป็นทรง AR นี่แหละแต่ว่าได้เป็น magazine เบาะเล็กแบบนี้ สำหรับสหายโซเวียตนะครับมีงานของ Specna Arms ตัวนี้จะเป็น AK ไฟฟ้านะครับก็มีทั้งแบบ AK 101 AK 74อะไรพวกนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยเก่ง AK นะลองดูแล้วกันว่ารุ่นไหน <laughs> นะแต่ว่าก็มาครบเลยงาน Specna ก็เอ้ย body โลหะหมดนะครับ body โลหะโอ้โหนี่คมใช้ได้เลยนะ Rookie Airsoft นะครับร้านนี้เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของปืนที่ใช้แข่ง IPSC นะครับเนี่ยจะเป็นของแต่งปืน IPSC เนี่ยมากันแบบครบครันจัดเต็มนะครับหรือจะเป็นพวกกลุ่มของ part อะไรเนี่ยก็จะมีครบเลยนะปืนสวยๆแบบนี้นะครับที่ใช้แบบเอาไปแต่งสวยก็ได้หรือจะไปลงแข่ง IPSC เนี่ยก็เรียกได้ว่ามากันครบๆนะครับส่วนในตู้นี้นะครับจะเป็นพวก part ของปืนแต่งนะฮะก็จะมีทั้งปืนที่แต่งเน้นสมจริงนะครับใส่แบบอุปกรณ์จัดเต็มนะครับ part ต่างๆที่แบบเรียกว่าเลิศๆเลยนะดูราคานี่นะปืน BB นะครับกระบอกครึ่งแสนนะครับผมแต่ว่าของที่เขาใส่มาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดทั้งตัวนะครับ Infinity มันเลยนะครับหรือจะเป็นสายแบบแต่งสวยตัวนี้นะครับ AAP 01 ช่วงนี้มาแรงนะครับเห็นหลายๆคนเนี่ยเอาไปแต่งกันจัดเต็มอยู่นะตัวนี้กระบอก 30,000 กว่าบาทไงสุดไหม หรือจะเป็นคนรักจอห์นวิกนะครับก็จะมีตัว Taran Tactical เอามาโชว์ด้วยนะทั้ง Glock 34 Glock 17 Gen 5เนี่ยมีหมดเลยนะครับหรือนี่ อันนี้ Hi Capa นี่จะนิยมเอาไปแข่งตัวของ IPSC Production นะครับก็จะเป็น Hi Capa 5.1 เนี่ยอันนี้คือลงแข่ง IPSC Production ได้นะแบบเนี้ย ลงแข่งได้นะครับแต่งสวยๆก็มีนะครับตัวนี้แล้วแต่ธีมเลยสีทองหรือสีน้ำเงินอันนี้ก็มีด้วยเช่นกันอันนี้ก็จะมีปืนให้ดูนะครับหลากหลายรุ่นเลยแต่ว่าร้านนี้จะห้ามจับนะครับแต่เขาก็จะมีให้ดูเนี่ย Sig Air นะครับตัวนี้เป็น Sig Sauer P320 นะครับ Glock 17 Gen 5 แต่อันนี้น่าจะเป็นงาน VFC นะครับก็ไล่มาเลยนี่แต่ของ Rookie เนี่ยจะไม่ให้สัมผัสไม่ให้จับนะครับให้ดูอย่างเดียวนะครับนี่ตัวนี้ผมแอบสนใจอยู่นะครับ HKM 110 โอ้ตัวใหญ่บึ้ม ดูดีเลยนะครับของบูธนี้เนี่ยปืนแก๊สจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเขาจะเน้นโชว์ปืนแก๊สข้อดีของปืนแก๊สอย่างที่ผมเคยทำคลิปบ่อยๆนะครับคือมันสมจริงนะครับแต่ว่าที่นี่ห้ามจับนะฮะดูได้อย่างเดียวนะแล้วก็นี่ตัวนี้ ลูกรักผม MCX Spear LT ตอนซื้อมา 20,000 กว่าบาท เดี๋ยวนี้เหลือ 16,000 โอ้ราคาลงมาอย่างเยอะเลยนะตัวนี้ข้อดีคือ marking เขาสวยนะครับแล้วก็มีตัว Rattler ด้วยลำสั้นโอ้โหดู กระชับขึ้นเยอะเลยนะดูลำเขาสั้นดีนะที่บ้านนี้มีตัวนี้ก็ว่ายิงดีนะแล้วก็มีพวกแบบรุ่นใหม่ๆตัวนี้เข้ามาเป็นมินิ14เนี่ยใครแบบสาย PUBG นี่ตัวนี้มาละตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับก็มีทั้งแบบสีดำสีเงินอะไรพวกนี้มีมาครบเลยเนี่ยลองดูหรือจะเป็นแบบใครแบบสายแบบ วัยรุ่นรัสเซียนี่ตัวนี้เลยฮะ Enemy at the Gate นี่ Mosin Nagant มีมาด้วยนะครับแต่ที่นี่ห้ามจับนะฮะดูได้อย่างเดียว อย่างที่บอกครับร้าน Rookie เน้นอุปกรณ์ IPSC นะครับนี่มีเข็มขัด IPSC มาครบเลยนะทั้งซองแม็กซองปืนนะครับมาครบเลยนะแล้วก็เป็นพวก insert ต่างๆเนี่ยมาเปลี่ยนได้นะครับตัวเข็มขัดเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถ custom ได้เยอะมากๆเลยผมบอกเลยเข็มขัดแบบนี้ใช้ดีนะครับแต่ของผมจะใช้เป็น Double Alpha นะยี่ห้อนี้ถือว่าราคาค่อนข้างมิตรภาพนะเนี่ยลองดูราคาเห็นไหมราคาหลักร้อยนะครับผม นี่ถือว่าน่าสนใจนะครับราคาไม่ได้แรงมากอันนี้จะเป็นบูธอุปกรณ์ตกแต่งปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของพานท้ายนะเป็นตัวรางติด dot ตัวปุ่มกดไฟฉายซองปืนนะไฟฉายเลเซอร์ red dot อะไรพวกนี้มากันครบเลยนี่ซองปืนนี่เลเวล3มีแบบหน้ากงหน้ากากอะไรก็มานะครับ grip ปืนก็มีนะ โอ้อุปกรณ์ครบเลยนี่ loader ก็มี loader 100เดียว loader โอดิน350 บาท นี่ใช้อยู่นะครับเอาไปใส่กับปืน Hi Capa นะครับบอกเลย loader โอดินเนี่ยถ้ามีแล้วชีวิตดีจริงๆนะครับทำให้เราโหลด magazine ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับนี่แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต่างๆหน้ากงหน้ากากเลยมากันครบๆหรือจะเป็นเสื้อผ้าเสื้อเกราะนะครับหมวกมีเลยในงานสำหรับคนที่ชอบของแบบ Mil Spec ที่เป็นแบบอุปกรณ์ปืนจริงมาติด BB Gun ก็มีที่ร้านวอออกนะครับบอกเลยที่นี่ของเลิศนะครับอันนี้ก็จะเป็น dot ติดปืนจริงของแบรนด์ Vector Optic นะครับก็มีมากันทุกทรงเลยทั้ง dot ติด AR dot ปืนสั้นอะไรพวกนี้นี่มีครบเลยแล้วก็มีมาให้ลองจับลองเล็งดูนะครับว่าใช้จริงเป็นอย่างไรเขามี dummy กันให้ลองเราเล็งดูนะครับว่า dot เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราลองดูซูมมาสักตัวหนึ่งนี่ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนปูนนะฮะแล้วก็มี red dot ให้ดูนี่ลองเล็งดู นี่ ก็จะเห็นไฟข้างในนะครับเดี๋ยวหามุมก่อนอ่ะ มันมองยากนิดนึงเห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้นะครับก็จะมีหลายแบบนะทั้งแบบเป็น holo เอยเป็น red dot เลยอันนี้ก็มีหมด นะแล้วก็ลองติดให้หลายแบบทั้งแบบติดกับปืนสั้นติดกับปืน AR อะไรพวกนี้มีหมดเลยกลุ่มของ scope ก็มากันครบนะจะซูมสั้นซูมยาวหรือจะเป็น Quick Scope โซเล็งไวมีหมดนะครับ รางจับ scope ก็มีนะครับ แล้วก็นี่ มีลูก dummy ให้ด้วยนะครับ ลูก dummy แบบคนที่เอาไว้ฝึก dry fire หรือเอาไว้ฝึกโหลดลูกเนี่ยสำหรับปืนจริงนะ อันนี้ก็มีนะ เป็นของลูกซองของกระสุน.45ก็มีนะครับ แล้วก็เป็น laser bore sight เนี่ย เอาไว้ตั้ง red dot ก็มีให้ซื้อไปด้วยเช่นกันเนี่ยอุปกรณ์ปืนจริงก็มีนะแล้วเมื่อกี้ที่เราดู SVD ไปนี่ฮะ กล้อง SVD ตรงรุ่นนะครับ PSO1 นี่ ถ้าซื้อ SVD คุณต้องใช้กล้องตัวนี้เท่านั้น คุณจะไปซื้อกล้องตัวอื่นไม่ได้นี่ SVD ต้องกล้องตัวนี้ มากันต่อที่ร้าน BBGunster ครับ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่ที่อุปกรณ์ครบครันนะครับ ปืนก็มีอุปกรณ์ก็มีนะครับ ปืนสั้นปืนยาวปืนไฟฟ้าปืนแก๊สมีครบเลยนี่ก็จะมีอันนี้จะเป็นคอลเลกชันปืนสั้นแก๊สนะครับ มาครบเลย ENC Double Bell มีครบนะครับหรือจะเป็นปืนไฟฟ้าเนี่ยเขามีให้ดูด้วยนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามากันครบๆนะครับร้านนี้ถือว่าอะไรเยอะมากๆนะครับ แล้วก็นี่สำหรับคนที่อยากได้งบแบบเบาๆหลักร้อยนะมีไหมมีนะครับนี่เลย ปืนอัดลมนะฮะแน่ปืนอัดลมก็มีหลายเกรดนะครับทั้งแบบเกรดแบบ800กว่าบาทก็มีนะครับไปจนถึงแบบนี่ของมารุอิก็มีนะครับของมารุอิข้อดีคือกล่องเขาสวยๆนะครับนี่1,500เองเพราะอะไรมันเป็นปืนอัดลมนะครับคุณผู้ชมเป็นปืนอัดลมนะอัดลมราคาก็จะไม่ค่อยแรงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตรงกับ M1911 นะแต่จะเป็น M92 ก็มีครับนี่อันนี้ แต่ของมารุอิจะเป็น body พลาสติกนะฮะลองดูกันอย่างที่เรารีวิวกันไปของมารุอิข้อดีคือมันยิงดีนะถัดมาร้านเจ๊หนุ่ยนะร้านนี้ก็จะขายของซิ่งว่างี้ดีกว่านะครับพวกมอเตอร์ซิ่งซิ่งสำหรับสายไฟฟ้านะครับแล้วก็ tracer พวกบอร์ดแล้วก็แบบ เนี่ยมีแบบมีบอร์ดทำให้ปืนเราซิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับหรือจะเป็นชุด hop-up เนี่ยก็มีนะครับเป้าปืนก็มีนะนี่อุปกรณ์มาครบนะครับ tracer ก็มีหลายทรงเจ้าทรงกลมทรงเหลี่ยมใหญ่เล็กอะไรมีหมดเอาแบบมีควันมีแสงมีให้เลือกหมดเลยนะครับที่ร้านของเจ๊หนุ่ยนี่เจ๊หนุ่ยตัวจริงเจ๊หนุ่ยอยู่นี่ฮัลโหลเจ๊หนุ่ย <laughs> ส่วนอันนี้จะเป็นบูธของ ICS Airsoft นะครับผมเคยมีเหมือนกันแต่ขายไปแล้ว <laughs> นะก็จะมีปืนยาวมาโชว์นะครับแล้วก็นี่ปืนสั้น ICS นี่คือเอาไปแข่งแบบ IPSC ได้เลยนะครับแกะกล่องลงได้เลยนะครับผมอย่างตัวที่ผมเคยใช้ผมใช้ตัวนี้นี่ตัวนี้เคยใช้อยู่ครับยิงดีอยู่นะยิงดีอยู่นะเดิมๆนี่คือลงแข่งได้เลยครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเฮ้ยมารุอี autoloader ว่ะ เชโด2500ตัวจริงก็ดู ไซส์มันดูน่ารักมากเลยนะแต่ราคาโอเคนะเนี่ย นี่สงสัยจะโดนของ <laughs> เฮ้ยราคาดีราคาดีอันนี้ เวลาแบบสาย AK มันโหลดยากนะปืน AK โหลดยากจัดนี่ตอนนี้จิ้มปุ๊บโหลดยาวๆง่ายเลยใครชอบเล่นปืนพรีเมียมงานดีนะครับต้องงานร้านนี้เลยครับ Buffbridge Airsoft นี่ ส่วนใหญ่เป็นปืนแก๊สนะครับต้องบอกอย่างนี้แล้วก็เป็นแบรนด์แบบแบรนด์ดังๆเลยแบบ Tokyo Marui Gun Modify อะไรพวกนี้นะครับนี่ลองดู นี่แม็ก Gun Modify ตัวนี้เลิศนะครับแล้วก็นี่ในสนามเราเจอกันบ่อยๆ แล้วก็นี่มีของเล่นนะแบบพวกระเบิดอะไรพวกนี้นี่เอาไปโยนเล่นในสนาม
มี
At One ได้นะครับอันนี้
ของที่สโตร์
ใครอยากเจ็บก็ทักมา
ใช่ปะ
<laughs> แล้วก็แบบเป้าปืนอะไรพวกนี้ก็มีนะครับปืนเฟียวๆอันนี้
นี่นะ
Jetto Blaster นี่ตัวนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับแล้วก็ปืนสั้นตัวสวยๆเนี่ย
เพราะว่าข้างในมันจะเป็น ตรงนี้ข้างในมันจะเป็นสปริง
ดูผู้ชม
ใช่
เพียบเลยร้านนี้
คือข้างในอ่ะมันจะเป็นสปริง
นี่มีตัว Biohazard Samurai Edge ด้วยของ Tokyo Marui นี่ตัวนี้สวยมาก
ล้วนอยู่ ข้างในเป็น magazine แค่นั้นเลยแล้วเราก็ใส่เอาตัวนี้ครับใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็โหลดปึ๊บ
เหมาะสะสมนะคืองานของมารุอิข้อดีคือ แค่กล่องก็สวยแล้วอ่ะ
ใช่
อันนี้กำลังสาธิตการใช้ปืนลูกโม่นะฮะ
เป็นสองแบบถ้าอยากง่ายเรายกตัวอย่างง่ายเนาะถ้าอยากง่ายๆก็ดึงก่อนแล้วก็ยิง
คนนี้ขายเก่งนะนี่โชว์ ปืนลูกโม่ ดู
มันจะต้องไม่ต้องออกแรงเหนี่ยวไกเยอะ
เพราะว่าปืนลูกโม่เป็น double action นะครับ
แต่สามารถเหนี่ยวไกเลยได้เหมือนกันแต่แค่เราต้องออกแรงเยอะกว่าแค่นั้น
ก็เลยต้องเล่นแบบนี้ ปืนโคตรใหญ่
ใช่
ทีนี้เรามาดูร้านในตำนานบ้างครับพี่บอยปืนจีนนะครับนี่ ร้านนี้เนี่ยปืนเรียกได้ว่าราคามิตรภาพนะเนี่ยปืนไฟฟ้า 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาททรงก็มีตั้งแต่ M4 ธรรมดานะครับ M4 เวียดนามแบบนี้นะครับจะเป็นสายปืนสั้นอันนี้ก็ Double Bell นะเป็นปืนอัดแก๊ส body โลหะนะตัวนี้ก็เป็นกลุ่มของปืนไฟฟ้านี่มาครบเลยทรง AK ทรง M4 นี่ทรง URGI นี่ ENC นะครับราคาดีมากนะไม่ถึง 7,000 แล้วก็ คนชอบอะไรยาวๆก็มีนะครับนี่ เป็น M14 นะโอ้ทรงแบบโอสคูเลย MPX ก็มีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Scar L มากันครบ ส่วนอันนี้เฮ้ยน่ารักนะเป็น Gatling Gun นี่มีแบบ ลำเดียวหรือลำคู่แบบนี้โอ้โหเอาไว้เล่นสงกรานต์นะเนี่ย <laughs> ตอนนี้มันจะเป็นแบบพ่นน้ำออกมาปุ๊บมันก็ปืนฉีดน้ำนั่นแหละว่าอย่างนี้ดีกว่าครับดูทรงเป็นไงอันนี้ปืนฉีดน้ำอย่างเจ๋งครับพี่บอยมันทำงานยังไงนะครับ
นี่ไง ถ้าเราเวลาคนธรรมดามันจะเหนียวไกลใช่ไหม
ครับ
อุ้ยอันนี้เบี้ยวแต่ว่าถ้าจะยิงข้างหน้าเนี่ยกดตรงนี้นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งโพสดิเดี๋ยวแม่งคนแม่งรู้หมดแล้วจะแกล้งใครได้วะเนี่ย โอเคครับ
นี่ใครอยากลองนะครับแพลงกันนี่น่ารักดีครับ เนี่ยเอาให้คนอื่นยิงเนี่ยยิงปุ๊บเข้าหน้าตัวเอง แล้วนี่จะเป็นปืนฉีดน้ำหมดเลยนะตอนนี้ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับก็เริ่มมีมาให้ จับจองกันแล้วส่วนโซนนี้ผมชอบมากเลยมันคือของดีราคาถูกครับปืนมือสอง หลักการซื้อปืนมือสองผมง่ายมากๆนะครับกล่องครบครับโอเคแล้วมาคุยกันถ้ามีกล่องครบแบบเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูสภาพกันอีกทีว่าสภาพมันโอเคไหมนะงานประกอบมีอะไรแตกหักเสียหายหรือเปล่าเราค่อยมาดูกันเพราะถ้ามีกล่องเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งมันไปต่อได้ง่ายกว่านะครับก็หลักๆเนี่ยผมแนะนำเล่น Tokyo Marui นะครับเพราะ Tokyo Marui เนี่ยผมบอกเลยกล่องสวยคนส่วนใหญ่จะเก็บกล่องไว้นี่ตัวนี้ M93R เป็น และนี่ตัวนี้ครับ M93R เฮ้ยโหนี่เป็นปืนสั้นไฟฟ้านะครับเป็นไงล่ะปืนสั้นไฟฟ้าบอกเลยไม่ค่อยเห็นนะครับ M93R ก็ คือบาเลต้านั่นแหละฮะแต่ว่ายิง auto ได้นะครับก็ AKA Glock 18C อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ปรับโหมดเป็นโหมด Burst Mode หรือจะเป็น Semi Auto ก็ได้นะครับแต่ตัวจริงโคตรใหญ่นะบาเลต้า M93R ตัวจริงโคตรใหญ่ตัวนี้มีกล่องด้วยโอ้โหไง มีกล่องด้วยนะราคา 3,900 หรือจะเป็น Hi Capa ก็คลาสสิกดีนะครับหรือจะเป็นตัว Glock 17 Gen 3 เอ้ตัวนี้ผมเคยมีนะตัวนี้ผมเคยมีแต่ราคาตัวนี้แอบตึงอยู่นะตัวอื่นก็มีนะครับเป็นลูกโม่อันนี้ พอดีก็อันนี้พลาสติกนะครับตัวนี้ก็เป็นเอ้ยลูกโม่โคตรยาวเลย357นะครับอันนี้ ก็พลาสติก พลาสติกนะครับ 2,900 นะตัวนี้แล้วก็นี่ Python ตัวนี้ก็พลาสติกเหมือนกันครับ น้ำหนักถือว่าดีอยู่นะน้ำหนักถือว่าดี คือปืนญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวนี้โคตร old school เลย Sig Sauer P226 นะ ก็พลาสติกเหมือนกันแต่ว่าราคาตัวนี้แอบตึงใช้ได้นะครับผม จะเป็นตัวนี้นี่ HK MP5K นะครับตัวนี้ก็นับเป็นปืนสั้นแล้วกันเพราะว่าลำจริงๆมันสั้นมากนะแต่เราก็เรียกเป็น SMG ซะโดยส่วนใหญ่แต่ตามกฎหมายเมืองไทยเพราะอันนี้เป็นปืนสั้นนะครับก็อันนี้จะเป็นโซนสายลุ้นนะครับกับระเบิดอะไหล่โอ้โหนี่ เอาไปลองดูกันว่าตรงไหนเอาไปใช้อะไรกับของที่เรามีได้บ้างนะครับพวกแบบซากเกียร์กิฟเอยตัวของตัวปืนเอย body ท่อนล่างท่อนบนใด มีหมดนะครับล้างหน้าประกับหน้าเอาลองดูกันนะครับว่าตัวไหนเอาไปใช้ได้บ้างหรือจะแบบเอาเป็นตัวเอาเป็นลำก็มีเนี่ยนี่ L96 ลำแบบสั้นจูเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็น M110 ในยาวๆแบบนี้ก็มีนะครับ M4 M16 AR15 นี้เยอะอยู่แล้วมาดูกันต่อกับโซนสายลุ้นอย่างเรานะครับกับโซนมือ 2 อันนี้จะผสมทั้งมือ 2 ทั้งของใหม่นะครับนี่ Desert Eagle ชักยิงนะครับ Marui 1,700 บาทฮะเป็นโครมด้วยแต่ว่า ดูงานแล้วมันน่าจะฝั่งของปืนแก๊สจะสวยกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะจะเป็นตัวแบบลำยาวนี่ ลำยาว 10 นิ้วแล้วก็เป็นตัวแบบมีลายด้วยนะ ตัวนั้น 6,000 บาทเท่านั้นราคาไม่ได้แรงมากนะสวยด้วยเนี่ยดูซะก่อนเนี่ยตัวนั้นสวยนะสวยนะ ก็มีแบบปืนแข่งนะเป็นแบบ CZ TS2 นะครับตัวนี้ก็คือตัวของ Shadow 2 ที่เป็นแบบ Single Action นั่นเองนะครับก็มีด้วยในงานนะสีเนี่ยก็สวยดีแต่ งานของ KJ Work นะตัวนี้แต่ว่าไปนะตัว Desert Eagle ของ Marui ตัวสีโครเมียม เฮ้ยสวยนะ เอ้ยสวยนะมันดูแบบ ดูเงาเดี๋ยวดูแบบตรงรุ่นในเกมอ่ะดูสวยเลยของผมเป็นสีดำนะที่เคยรีวิวไปก็นี่ อันนี้จะเป็น Sig Air P320 นะครับก็มี นะแล้วก็เป็นพวกแบบ Mac HPA นะครับมีด้วยนะครับก็คือเอาไว้ต่อถังลมเล่นเอา ตัวนี้ก็มีนะครับเฟี้ยวเลยอันนี้ครับของหนักครับ minigun นะ แม่ของงาน Classic Army ตัวนี้กระบอกละ 25,000 นะคุณผู้ชม โอ้แต่ว่าตัวจริงดูไม่ได้ใหญ่มากนะสมชื่อ minigun อยู่นะแล้วก็ถ้าเป็นสายแบบสงครามโลกนี่มีนี่ด้วย PP40 หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้นะตัวนี้ก็มานะครับแล้วก็นี่ของใหญ่อีกแล้ว เป็น M249 M249 นะตัวนี้โอ้โหมาพร้อมขาทราย ตัวจริงโคตรใหญ่หนักแน่นอนนะตัวนี้ไม่ต้องสืบนะผมแล้วก็ MP5 SD6 ก็มีนะร้านนี้ P90 อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเป็น กลุ่มของปืนลูกซองเนี่ย ก็มีนะครับ sniper เอยแต่งสวยๆอะไรแต่ส่วนใหญ่ก็ AR15 กับพวก AK แหละหลักๆนะจะเป็นกลุ่มพวกนี้ส่วนท่านใดแค่อยากมาลองยิงปืนเฉยๆที่นี่ก็มีซุ้มยิงปืนด้วยนะจะเป็นแบบ ปืนต่อถังลมนี่แหละมันก็คือปืนแก๊สครับแต่ต่อถังลมจะได้ยิงได้แบบไม่อั้นนะครับเขาเรียกเป็นซุ้มยิงปืนงานวัดนะโอ้มีทั้งปืนสั้นปืนยาวปืนอัดแก๊สอัดลมก็มาลองยิงกันได้ในงานนะครับ มันจะเป็นปืนระบบต่อถังลมนะครับก็ยิงกันได้แบบไม่อั้นนะเอางี้ดีกว่า อุปกรณ์สำคัญครับนั่นคือกระสุนปืนและแก๊สครับที่บูธอัลตราฟอร์ดนี่มาครบเลยทั้งกระสุนทั้งแก๊สนะครับนี่มากัน ครบเลยนะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีที่วางปืนเอ่ยหน้ากากหมวก เนี่ยแท่นวางปืนสั้นปืนยาวมาครบนะแล้วก็บูธฝั่งนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ขนย้ายปืนหรือเก็บก็ได้นะครับจะเป็น hard case นะตัวนี้จะเป็นกระเป๋าลากนี่เอาไว้เก็บปืนสั้นเห็นไหมที่เก็บเนี่ยเยอะมากเลยใส่2 4 6 กระบอกนะครับแล้วก็ใส่ magazine ได้อีกโอ้โหไงจัดเต็มนะอันนี้คือเน้นปืนสั้นเนาะปืนยาวก็จะเป็นกรอบปืนยาวแบบนั้นเลยครับอันนี้โอ้โหยาวอยู่นะเป็นเมตรเลยแล้วก็ถ้าแบบอันนั้นเยอะไปนี่แบบกระบอกเดียวก็มีนะครับเคสถือว่าสวยนะเขาตัดมาเข้ารูปสวยเลยนะใส่แม็กได้3ตัวประมาณนี้เดี๋ยวถ้าใครมีหลายกระบอกก็เอาแบบนี้ก็ได้นี่แบบนี้ก็เก็บได้เยอะดีครับบรรยากาศคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน International Airsoft Show 2026 ก็เรียกได้ว่าของครบนะใครอยากมาลองเล่น BB Gun ก็มาลองดูที่งานนี้ผมว่า ของเขาเยอะดีนะครับ หลักๆก็มีให้จับหมดแหละนะรุ่นหลักๆเนี่ยมีครบเลยจะเป็นปืนสั้นอัดแก๊สปืนยาวอัดแก๊สปืนยาวไฟฟ้าอะไรมีครบนะครับมาลองดูกันเนาะที่มาบุญครองจัดถึงวันอาทิตย์นี้นะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 ครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ